Present simple คือเหตุการณ์ที่เรากระทำบ่อยๆ เป็นนิสัย กิจวัตร ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน และกระทำต่อไปในอนาคตยังไม่สิ้นสุดนั่นเอง หรืออาจจะหมายถึงเหตุการณ์ที่เป็นกฎธรรมชาติที่มนุษย์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า Present simple มีโครงสร้างอย่างไร และมีรูปแบบการใช้อย่างไรบ้าง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างในโครงสร้างของ present simple กันนะครับ I am a student. ฉันเป็นนักเรียน He watches television every day. เขาดูโทรทัศน์ทุกวัน They live in Thailand. พวกเขาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ทีนี้เรามาดูโครงสร้างการใช้งานของ present simple กันนะครับ ถ้าประธานของประโยคเป็นประธาน I, you, we, they กริยาที่ตามหลังประธานไม่ต้องเติม s หรือ es ถ้าประธานของประโยค เป็นประธานเอกพจน์บุรุษที่ สาม คือ he, she, it กริยาที่ตามหลังประธานต้องเติม s หรือ es อย่างใดอย่างหนึ่ง สำหรับ present simple นะครับ เราจะใช้งานคู่กับ adverb of frequency กริยาวิเศษบอกความถี่นะครับ เรามาดูหลักการเติม s หรือ es ใน present simple กันนะครับ สำหรับหลักการเติม s หรือ es ใน present simple นะฮะ เราสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง คำกริยาทั่วไปเติม s ได้เลย เช่น come cut drink love swim สอง ให้เติม es หลังคำกริยาที่ลงท้ายด้วย s sh ch x z และก็ o เช่น rush watch go kiss fix boost สาม คำกริยาที่ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เปลี่ยน y เป็น i เติม es เช่น study fly cry แต่ถ้าหน้า y เป็นสระคือมี a e i o u ให้เติม s ได้เลย เช่น play stay pay buy say stay เรามาดูตัวอย่างประโยคนะครับ ประโยคประกอบไปด้วยประธานบวก adverb of frequency บวกกริยา I always go to school. You never drink soda. We usually do our homework. They often eat pizza. He sometimes cooks. She rarely reads book. จะเห็นได้ว่าประโยคที่ได้นำเสนอไปนะครับ จะประกอบไปด้วย ประธานและ adverb of frequency และคำกริยา ซึ่งในกริยาที่เป็นประธาน I you we they นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคำกริยาที่ตามหลังจะไม่เติม s หรือ es ถ้าประธานของประโยคเป็นประธานเอกพจน์บุรุษที่สาม คือ he she it กริยาที่ตามหลังประธานต้องเติม s หรือ es เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ I always ให้คำกริยาคือ get up at six o'clock ทีนี้เรามาดูวิธีการทำนะครับ ก็คือประโยคนี้นะครับ เราดูให้เราไปดูตัวบ่งบอกก่อน คือถ้าประโยคจริงๆ เวลาที่เราเจอข้อสอบนะครับ เราจะไม่รู้ว่าประโยคนั้นคือโครงสร้างอะไรนะครับ เราจะต้องไปดูตัวบ่งบอกก่อน always บอกให้รู้ว่าเป็น present simple แน่นอนนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปดูประธาน ประธาน I ซึ่งกฎของการของการเติม s หรือ es ก็บอกว่า ถ้าประธาน I กริยาที่ตามหลังจะต้องไม่เติม s หรือ es ดังนั้นเราเติม get ไปได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่สองกันนะครับ ข้อที่สองนะครับให้ประโยคมาว่า he sometimes go to the market กริยาที่ให้มาก็คือ go ทีนี้เรามาดูตั้งแต่ตัวบ่งบอกก่อนนะครับ ประโยคนี้ตัวบ่งบอกคือ sometimes หลังจากนั้นนะครับให้เรามาดูประธาน ประธานคือ he ซึ่งกฎของการเติม s หรือ es ก็บอกว่า ประธานเอกพจน์บุรุษที่สามคือ he she it ให้เราเติม s หรือ es อย่างใดอย่างหนึ่ง ทีนี้ go จะต้องเติม s หรือ es แน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาต้องมาดูคำกริยาคือ go ดูตัวอักษรที่ลงท้ายนะครับ go ก็คือลงท้ายด้วย o กฎของการเติม s หรือ es เขาบอกว่า ถ้าลงท้ายด้วย o หน้า o เป็นพยัญชนะให้เติม es ดังนั้นข้อนี้เราจึงเติม goes g o e s goes นะครับทีนี้เรามาดูข้อที่สามกันต่อนะครับ ข้อที่สามเขาให้ประโยคมาว่า They often brush their teeth ให้คำกริยามาก็คือ brush ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ตัวคำว่า often นะครับ เป็นตัวบ่งบอกคือ adverb of frequency นะครับ บอกให้รู้ว่าเป็น present simple ดังนั้นหลังจากนั้นเราไปดูประธานนะครับ ไปดูประธานประธาน they ซึ่งกฎของการเติม s หรือ es ก็บอกว่าประธาน I you we they กริยาที่ตามหลังจะต้องไม่เติม s หรือ es ให้เราเอา brush ไปเติมได้เลยนะครับ ซึ่งหลายคนบอกว่า brush นะครับลงท้ายด้วย hs ต้องเติม es แต่กฎมันบอกแล้วว่าตามหลังประธาน they ต้องไม่เติม s หรือ es นั่นเองนะครับ